บ้าเอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย อย่ามาขวางทางข้า ฮ่าฮ่าฮ่าคาดไม่ถึงเลยว่าจะได้มาเจอพวกเจ้าที่นี่พอดีว่าจักรพรรดิเย่มีเรื่องจะคุยกับพวกเจ้าหน่อยนะตือโป้ยไก่จัดการมันซะขอรับ โย่ อยู่ระดับต้นของขั้นเทพเจ้าตำแหน่งเซียนที่แท้จริงสินะ เจ้าก็เลยดูมั่นใจและไม่ค่อยกลัวอะไร แต่ว่ามันก็เท่านั้นแหละ มีพวกปีศาจเต็มไปหมดเลยเราจะทำยังไงกันดีพวกเราจะตายแล้วเหรอจำนวนของพวกปีศาจเหล่านี้ข้าเกรงว่าจักรพรรดิเย่จะส่งปีศาจที่เขามีมาทั้งหมด ไอ้หนูตายซะเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิไอ้หนูนั่นคงกลัวมากเลยสิท่าก็เลยคิดจะเอาตะเกียงนั่นออกมาสู้กับพวกเราเจ้ากบยักษ์รีบฉีกมันเป็นชิ้นๆสักทีสิ ปีศาจทั้งหลายจงฟังคำสั่งข้าจัดการเจ้าค้างคาวนั่นซะ ทำไมพวกเจ้าถึงจู่โจมข้าล่ะไปจับเจ้าเด็กนั่นมาซะ ตะเกียงหมื่นปีศาจช่างเป็นของที่สะดวกอะไรเช่นนี้จีหยงเจิ้ง เจ้าใช้ตะเกียงนี่ควบคุมพวกนั้นได้อย่างนั้นเหรอด้วยระดับการบำเพ็ญของเจ้าในตอนนี้ทายาทของปีศาจทั้งหมดในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรที่ทำสัญญากับตะเกียงนี้จะถูกควบคุมแต่พวกเขาจะได้สติอีกครั้งหลังจากครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นภายในครึ่งชั่วโมงนี้ พวกเขายังคงเชื่อฟังเจ้าอยู่ ตะเกียงหมื่นปีศาจนี่มัน rare item ชัดๆและตอนนี้มันก็ตกอยู่ในมือของข้าแล้วหน่อยแน่เจ้าหนูฝากไว้ก่อนเถอะจบแล้วสินะ เอาละ เดินทางกันต่อเถอะเหมือนว่าจักรพรรดิเย่จะรู้แล้วว่าข้าได้ทำสัญญากับตะเกียงหมื่นปีศาจแล้วข้าเกรงว่าเขาคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจในการตามล่าตัวหยางเจียนกับจินฉานสือแน่สองวันต่อมา หืม ทำไมถึงไม่มีทหารเฝ้ายามของเมืองเลยล่ะมีบางอย่างแปลกๆเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้เลยนะ หรือว่าที่นี่จะเป็นเมืองร้างจะอะไรก็ช่อง ข้าว่าพวกเราเข้าไปดูกันเถอะขอรับ แล้วข้าก็เริ่มหิวแล้วด้วยมันแปลกจริงๆนะไม่มีใครอยู่เลย ยานทิพย์สังเกต ที่นี่ไม่มี ที่นี่ก็ไม่มี ที่นี่ก็ไม่มีเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นกันนะ นี่มัน มีศพมากมายเต็มไปหมด ข้าเกรงว่าศพทั้งหมดอาจจะเป็นของคนในเมืองนี้ ฟาบาท รีบนำจิตของท่านกลับร่างก่อนขอรับ จินฉานสื่อกับหยางเจียนเหรอ ดีละ พวกเจ้ามาพอดีเลย แย่แล้ว ทำไมอาจารย์ของข้าถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฟาบาท ที่เมืองนี้มีปีศาจต้นไม้ที่น่าเกรงขามอาศัยอยู่ ตอนนี้มันกำลังหลับอยู่ ถ้ามันตื่นขึ้นมาแล้วก็ พวกเราเอาไม่อยู่แน่ ภารกิจรองได้ถูกสร้างขึ้น กำจัดปีศาจ รายละเอียดภารกิจ ราชาปีศาจหลัวสู้ที่บำเพ็ญเพียรมานับหมื่นปี ได้สังหารสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน ทำให้มนุษย์และเหล่าเทพต่างโกรธเคือง ถ้า host สังหารมันได้ host จะได้รับคำอวยพรจากสวรรค์ และได้รับโอกาสในการสุ่มอัญเชิญเทพและปีศาจ บำเพ็ญเพียรมาหมื่นปีเหรอ ขั้นบำเพ็ญของมันจะสูงขนาดไหนกันนะ หยางเจียนเจ้าก็สู้มันไม่ได้เหรอ ตัวข้าในตอนนี้ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันขอรับ ไม่ต้องกังวลไป ข้าสามารถทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นได้นะ ระบบ ข้าขอใช้โอกาสในการเข้าถึงจุดยอดของเทพและปีศาจ หยางเจียนได้รับโอกาสในการเข้าถึงจุดยอดของตัวเอง เจ้าคือเทพเอ้อหลังเสิน บัดนี้ข้าได้คืนความทรงจำให้เจ้า และทำให้เจ้ากลับสู่จุดสูงสุดแล้ว หยางเจียนหายไปไหนแล้ว ข้าส่งเขาไปยังที่แห่งหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมาแล้ว ตอนนี้เราไปหาที่พักกันก่อนเถอะ ขอรับ วันต่อมา ราชาปีศาจหลัวสู้ตื่นแล้วเหรอ ขอรับ แต่ว่าอาจจะยังตื่นไม่เต็มร้อย ตอนนี้เขากำลังดูดพลังจากคนข้างล่างอยู่ขอรับ ข้างล่างนั่นเอะอะโวยวายอะไรกัน ใครมันมาแหกปากตั้งแต่เช้านะ อืม ข้า ข้ากลัวจังเลย กลัวแต่ก็ยังตามข้ามาอีกนะ ระบบ อีกนานไหมที่หยางเจียนจะกลับมา หยางเจียนจะกลับมาเร็วๆนี้ เหมือนว่าพวกมันจะหาเราเจอแล้วนะ หยางเจียนกลับคืนสู่จุดสูงสุดของเขาแล้ว หยางเจียนมาแล้ว ออร่าแบบนั้นมันว่าแล้ว เขาเป็นคนที่ทัดเทียมกับศิษย์พี่หงอคงได้เลย ว่าแต่ชีวิตต่อจากนี้คงจะลำบากน่าดูเลย ขอบพระคุณสำหรับความเมตตาของท่านขอรับ ชื่อหยางเจียน จากตำนานเทพขั้นบำเพ็ญ ระดับสูงสุดขั้นเทพเจ้าเซียนที่แท้จริง ทักษะการบำเพ็ญ ทักษะลึกลับทั้ง แปดสิบเก้า ยาอายุวัฒนทองคำ วิชาเทวะ เจ็ดสิบสอง การแปลงกาย ดัชนีผาพิภพ เนตรศักดิ์สิทธิ์ อาวุธวิญญาณ ทวนสามแฉกแห่งเทพเจ้าสงคราม ดาบสังหารปีศาจ ขวานผ่าภูผา และเชือกล่ามปีศาจ ค่าความภักดี หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อย ถ้าอยากจะขอบคุณข้าละก็ ไปจัดการเจ้าปีศาจต้นไม้นั่นซะ ข้าผู้นี้จะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้ขอรับ เออ ช่วยข้าด้วย เจ้าปีศาจฆ่าข้าเลยสิ ทำไมแกทำกับพวกเราเช่นนี้เทพไม่มีอยู่จริง เหมือนว่าแกจะอวดเบ่งไปหน่อยนะ เจ้าเป็นปีศาจประเภทไหนกันเอาแต่ซ่อนตัวโผล่หัวออกมาได้แล้ว ช่วยพวกเราด้วย บ้าจริงออร่าของมันช่างชั่วร้ายมาก
โทษฐานที่มาแย้มกับข้า ข้าจะดูดพลังของพวกเจ้าให้แห้งสนิทเลย
โอหัง เจ้าปีศาจร้าย เจ้าเข็นฆ่าผู้คนไปมากมายโทษของเจ้าไม่อาจให้อภัยได้วันนี้ในฐานะตัวแทนของจักรพรรดิฉินข้าขอปลิดชีพเจ้าวิชาเทวะเนตรศักดิ์สิทธิ์ นี่มันเสียงร้องของราชาปีศาจหลัวสู้มีคนที่แข็งแกร่งมาเยือนงั้นเหรอ เฮ้ยฟาบาทข้าขอฟังแค่ข่าวดีเท่านั้น ฟาบาทข้าขอโทษมีคนบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของราชาปีศาจหลัวสู้แต่ข้ากลับไม่กล้าทำอะไรเลยราชาปีศาจหลัวสู้เหรอหรือว่าจะเป็นเสียงที่ข้าได้ยินเมื่อกี้นี้ แล้วพวกมันมีคนที่แข็งแกร่งบ้างไหม ไม่สิเป็นไปไม่ได้ ราชาปีศาจหลัวสู้อยู่มาหลายพันปีแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นข้า ก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากเลยว่าจะเอาชนะเขาได้ ใช่แล้วขอรับ เพราะว่าเป็นราชาปีศาจหลัวสู้ข้าก็เลยไม่ได้ลงมือทำอะไร ไร้ประโยชน์ ถ้ายังล้มเหลวกันอีกแล้วก็ ข้าจะไปจัดการมันด้วยตัวเองไม่อย่างนั้นที่ข้าทำมาทั้งหมดจะเปล่าประโยชน์ฟาบาทราชาปีศาจวัวเสียท่าแล้วขอรับอีกแล้วเหรอ พวกไร้ประโยชน์ก็ยังไร้ประโยชน์วันยันค่ำ ไก่แค่ดินแดนทางตอนใต้ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้คือว่า ช่างมันเถอะปล่อยมันไป มีอีกเรื่องขอรับเหมือนว่าปีศาจเก่าแก่จากฝั่งตะวันออกจะมาที่เขตชายแดนขอรับ มาได้เวลาพอดี ข้าจะฝากความโกรธนี้ให้เขาจัดการนำทางไป และในขณะเดียวกัน
เจ้า เจ้าเป็นใครกัน
ข้าคือลูกสมุนของจักรพรรดิฉินเอ้อหลางเสินเทพสามตา
เออ เออหลางเสินข้าจะฆ่าเจ้า
วิชาเทวะเนตรศักดิ์สิทธิ์ อามิตาพุทธ ความขุ่นเคืองของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง การไปเกิดใหม่ในวิถีต่างๆ
ฮ่าฮ่า เจ้าฆ่าข้าไม่ได้หรอก ไม่ว่าแกจะทะลวงร่างข้าสักกี่รอบ ข้าก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่มีใครบนโลกนี้ฆ่าข้าได้
แต่ข้าไม่เชื่อแบบนั้นนะ ไอ้ปีศาจ ตายอย่างทรมานซะ วิชาเทวะ หาพิภพ
เออ
โอ้ my god เมืองร้างแห่งนี้เกือบจะแยกออกเป็นสองส่วนแน่ แข็งแกร่งมาก ขอบคุณมากนะขอรับที่ช่วยพวกเราเอาไว้อะ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกท่าน ข้าเกรงว่าพวกเราคงจะไม่ได้ไปเกิดใหม่แล้ว ขอบคุณศิษย์พี่ชายศิษย์พี่หญิงมากนะขอรับ ถ้าชาติหน้ามีจริง พวกเราจะกลับมาชดใช้บุญคุณในครั้งนี้ขอรับ พวกเขา ได้รับการปลดปล่อยแล้ว สำเร็จภารกิจรอง สังหารปีศาจ ได้รับคำอวยพรจากสวรรค์ และได้รับโอกาสในการสุ่มอัญเชิญเทพและปีศาจ คำอวยพรจากสวรรค์เหรอ มันคืออะไรกันนะ ผลไม้นั่นคืออะไรเหรอ ถ้าให้ข้าเดา ข้าว่ามันคือผลไม้เต๋าของจักรพรรดิสือเว่ยในตำนาน ผลไม้เต๋าของจักรพรรดิสือเว่ยเหรอ นี่มันผลไม้เต๋าระดับสุดยอด สมแล้วล่ะนะที่เป็นฝ่าบาท อะไรคือผลไม้เต๋าของจักรพรรดิสือเว่ยเหรอ แล้วเขาจะเป็นอะไรไหมนะ ไม่ต้องกังวลหรอก ฝ่าบาทจะไม่เป็นอะไร ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้ทะลวงระดับสี่ขั้นเซียนปฐพี ขอแสดงความยินดีด้วยขอรับฝ่าบาทกับการทะลวงขั้น ไม่ได้อะไรมากมายหรอก ระบบ ข้าขอสุ่มอัญเชิญเทพและปีศาจ แล้วก็สืบทอดทักษะด้วย ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้ทำการสุ่มอัญเชิญเทพและปีศาจ เทพและปีศาจกำลังมาหาท่าน ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับการสืบทอดทักษะ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับทักษะหมัดตรง ทักษะนี้เป็นการโจมตีแบบเส้นตรง ตั้งแต่การโจมตีจนถึงการตั้งรับ ทักษะนี้เป็นทักษะที่พวกของนักรบของเหล่ามนุษย์ฝึกฝนกันมากที่สุด ก็ใช้ได้อยู่แล้วนะ เอาล่ะพวกเรา ไปกันเถอะ ไปหาจักรพรรดิเย่กัน หวังว่าเขาคงจะไม่ตกใจกับการมาของพวกเรานะ ว่าแต่เราจะไปหาจักรพรรดิเย่ยังไงเหรอขอรับ เรายังไม่รู้ที่อยู่ของเขาเลย ข้ามีคนให้ถามอยู่นะ เฮ้ย นี่เจ้ามาถามข้าหรือมาทำร้ายข้ากันแน่เนี่ย โมเย่าหวัง อ๋อ โทษที โทษที พอดีลืมตัวไปหน่อย งั้นบอกข้ามาหน่อย ว่าจักรพรรดิเย่อยู่ที่ไหน เอาละ ตอนนี้เราก็รู้ที่อยู่แล้ว เราจะไปที่เขตชายแดนกัน ฝ่าบาทคือว่า เขตชายแดนมันอยู่ทางตรงกันข้ามกับทางที่ท่านชี้ไปนะขอรับ อ่ะอ้าว มีบางอย่างกำลังมาทางนี้ เหมือนว่าจะแข็งแกร่งด้วยขอรับ ถ้าดูจากเวลาแล้ว ก็น่าจะถึงเวลาที่เขาจะมาแล้วล่ะนะ ขนาดหยางเจียนก็ยังสัมผัสได้ว่า เทพและปีศาจที่อัญเชิญมาในครั้งนี้แข็งแกร่ง หรือว่าจะเป็นหงอคงกันนะ จิวโถฉง หรือหนอนเก้าหัว จากตำนานไซอิ๋ว เผ่า วิญญาณปีศาจ ขั้นบำเพ็ญ ระดับสูงสุดขั้นเทพเจ้าจำแลงเซียนที่แท้จริง ทักษะบำเพ็ญ ทักษะเก้าหัว วิชาเทวะ ร่างที่แท้จริงของวิญญาณปีศาจ หลบหนีฟ้าดิน วิถีลับทั้งเก้า อาวุธวิญญาณ พลั่วจันเสี้ยว ค่าความภักดี แปดสิบเก้า เต็ม หนึ่งร้อย จิ๋วโถฉง ราชบุตรเขยเก้าหัวในตำนาน ปีศาจตนนี้อยู่ในระดับสูงสุดของขั้นเทพเจ้าจำแลงเซียนที่แท้จริง ให้ข้าจัดการเองขอรับ ระดับสูงสุดขั้นเทพเจ้าจำแลงเซียนที่แท้จริง เป็นคู่ต่อสู้ที่ต้องให้ซุนหงอคง เอ้อหลางเสิน แล้วก็ตือโป้ยไก่ ร่วมมือกันจัดการเขา เหมือนว่าขีดจำกัดของสิงโตเก้าหัวก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ แต่สิ่งที่ไม่น่าอภิรมย์ที่สุดก็คือ ค่าความภักดีของเขายังต่ำกว่า เก้าสิบ อยู่ แม้ว่าเขายังคงภักดี แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยเต็มใจมากนัก แต่ยังโชคดีที่เอ้อหลางเสินอยู่ที่นี่ และเขาก็จะช่วยกำราบความโอหังของหนอนเก้าหัวให้ แข็งแกร่งมาก เมื่อวานนี้ข้ารู้สึกเชื่อมโยงกับท่านฉิน ดังนั้นข้าจึงมาแสดงความเคารพ และด้วยขั้นบำเพ็ญของข้า ถ้าข้ายอมก้มหัวให้กับคนที่อ่อนแอกว่าแล้วก็ ข้าต้องได้รับการเอาอกเอาใจอย่างแน่นอน แต่คิดไม่ถึงเลยว่าท่านฉิน จะมีลูกสมุนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ช่างเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด หืม มีอะไร ไอ้เจ้านี่ บางทีก็หลับบางทีก็ตื่น บางทีก็โผล่ตัวออกมา บางทีก็หายไป สิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดก็คือ ข้าลืมไปแล้วว่าเจ้านี่ยังคงมีตัวตนอยู่ ไม่ธรรมดาเลย เจ้าหมายถึงหนอนเก้าหัวน่ะเหรอ ข้าหมายถึงผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเจ้า ข้ารู้สึกว่านางไม่ธรรมดา หลิวลั่วหลายอะเหรอ แล้วที่ว่าไม่ธรรมดาคือตรงไหนกัน เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง เดี๋ยวก็รู้เองสินะ ข้ารู้นะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ เปล่าๆบ้างนะ ไปให้พ้นเลยไป เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น ข้าอาจจะไม่พานางมาด้วยขนาดนี้ แม้ว่าหลิวลั่วหลายจะเป็นคนสวยและขี้เล่น แต่ว่าข้าก็ไม่ใช่คนใจง่ายขนาดนั้น นางไม่ได้ทำให้ข้าตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น พอเรามาคิดดูดีๆแล้ว เหมือนว่าข้าก็ทนกับนางมามากพอควรเหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ที่ข้าคุ้มกันฉางเฉียนเฉียนก็เพราะเป็นภารกิจจากระบบ หลังจากนั้นข้าก็ไม่ได้คุ้มกันกับผู้หญิงคนอื่นอีกเลย และข้าก็ไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งจีหยงเจิ้งได้เตือนข้า นี่ระบบ เจ้าเห็นอะไรแปลกๆในตัวหลิวลั่วหลายไหม เหมือนว่าจะมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าระบบไม่สามารถวิเคราะห์ได้ในตอนนี้ เนื่องจากนางถูกรบกวนด้วยโชคร้าย การฝืนวิเคราะห์เป็นการขัดต่อกฎของสวรรค์ เฮ้ ขัดต่อกฎของสวรรค์เหรอ ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ไม่คิดเลยว่าภูมิหลังของนางช่างลึกลับ ถึงขนาดขัดต่อกฎของสวรรค์จะดีกว่าถ้าข้าอยู่ห่างๆนางไว้ เอาล่ะหยางเจียน พอได้แล้ว หนอนเก้าหัวมาที่นี่ เพื่อมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของข้า ถ้าขืนยังสู้ต่อแล้วก็หนอนเก้าหัวอาจจะแพ้ก็ได้ เพราะงั้นเราต้องหยุดพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้ หนอนเก้าหัวสามารถสู้กับหยางเจียนได้นานพอควร เขาค่อนข้างแข็งแกร่ง ไม่คิดเลยว่าเขาจะมาที่นี่เพื่อมาหาท่านฉิน ขั้นเทพเจ้าจำแลงเซียนที่แท้จริงนั้น พูดง่ายๆก็คือ เป็นตัวตนระดับเทพ แล้วพวกเขามาที่นี่เพื่อเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเหรอ เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน ว่าแต่หลังจากที่ตามเขามาสักพักแล้ว ข้าก็ยังไม่รู้จักชื่อของเขาเลย ข้ารู้แค่ว่าเขาเป็นจักรพรรดิเท่านั้น หนอนเก้าหัว ขอถวายบังคมฝ่าบาทขอรับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองมากอะไรหรอก ข้าดีใจนะที่เจ้าจะมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของข้า ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าแล้ว ข้าเหมือนมีมือขวาเพิ่มขึ้นมาอีกคนเลย ลู่พัดพัดพัดไฟไฟแรงแรงฝ่าบาท ท่านจะไปจัดการจักรพรรดิเย่ใช่ไหมขอรับ ทำไมล่ะ เจ้ากลัวเหรอ กลัวเหรอขอรับ ข้าหนอนเก้าหัว ข้าไม่เคยเกรงกลัวอะไรอยู่แล้ว ถ้าถึงเวลานั้น ข้าจะเป็นคนแรกที่จะไปหาเขาเองขอรับ ก่อนหน้านี้ ข้าแพ้ให้กับหยางเจียน ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเยาะเย้ยข้าก็ตาม แต่ว่าข้าจะต้องล้างความอัปยศนี้ให้ได้ จักรพรรดิเย่แข็งแกร่งมากนะ เจ้าจะไหวเหรอ ก่อนหน้านี้ พวกเราได้สู้กับปีศาจขั้นเทพเจ้าเซียนที่แท้จริง และปีศาจตนนั้นเหมือนจะเป็นลูกน้องของจักรพรรดิเย่ด้วยละ เอาละเอาละ รีบกินให้เสร็จได้แล้ว พวกเราต้องออกเดินทางกันต่อนะ ถ้าข้าสามารถจัดการจักรพรรดิเย่ได้แล้ว ข้าจะรีบไปที่ทะเลจีนใต้ให้เร็วที่สุด เพื่อไปเอาตัวหลงนี่กลับมาที่ดินแดนทางตอนใต้ของข้า แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
To get away, to see you again, see you again.